เมืองทะเลแห่งภูเขาสุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดูสวัสดีผู้สาวเมืองเลยครับหมอลำใจเกินร้อยเดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วนะครับคืนนี้ทำการแสดงที่หน้าที่ว่าการอำเภอปากชม อำเภอปากชมจังหวัดเลยครับเก็บบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นงานบุญแจกข้าวแต่ที่นี่ทั้งคณะเจ้าภาพเพิ่นออมสังกะสีเพื่อที่นำรายได้นะครับไปบูรณะปฏิสังขรณ์ วัดบ้านปากชมนะครับหางบัตรนะครับแจกมอเตอร์ไซค์พร้อมนะครับผู้ใดซื้อบัตรมื้อนี้แจกมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีของรางวัลมากมายครับของทั้งคณะเจ้าภาพนะครับมาเด้อพี่น้อง บรรยากาศโอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องฟังทรายมาบ่นออีแม่มานี่สามคนแล้วมาจากฟังทรายเพิ่นว่าบ่หนาวบรรยากาศคือกัน นะครับแม่น้ำโขงแม่น้ำของเด้อพี่น้องเห็นบรรยากาศอยู่ณตอนนี้นะครับเป็นแม่น้ำโขงนะครับกั้นไทยแดนกั้น ระหว่างไทยลาวนะครับหรือฟังทรายนะครับ ไอสมพรมาบ่นออย่าตุ๋ยมาบ่นอ นะบรรยากาศดีดีบันนี้สิพาไปเบิ่งสนามได้บันนี้ นะครับพาไปชมสนาม อยู่ติดกับแม่น้ำโขงหรือลานลานสีตักนาคราชพญานาคอีกอย่างนี้นะแม่ เลยไปลาวเพิ่นว่านี่ บรรยากาศดีดีแม่ บ่เห็นบรรยากาศดีจังซี่มาโดนแล้ว พาไปเบิ่งสนาม เข้าชมคลิปชมไลฟ์ของบอลนนแล้วก็อย่าลืมกด กดแชร์นะครับได้เบิ่งบรรยากาศพร้อมกันนะแม่ แต่แม่ค้านี่แม่นว่าบุญพเวท เดี๋ยวพาไปชมสนามพร้อมๆกันครับ สนามคืนนี้นะครับพี่น้องนะครับเต็มวงเต็มโชว์กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสามร้อยกว่าชีวิตนะครับมาตุ่มมาโฮมเด้อเก็บบัตรร้อยหนึ่งนะครับคนสิหลายหลายนะครับหันหน้าใส่แม่น้ำโขงหันหลังใส่น้ำอำเภอสนามกว้างขวางน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกผู้ใดบ่มามือแรงเสียใจหลายหลายบัดนี้โอกาสได้บูจังสิมายามอีกนะครับมาเด้อแม่มากินข้าวหอมผ้ากินปลาหอมตอนเพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำ จังเห็นกวางมะยามบางครับเขาคือเราสิได้เห็นหน้าเจ้าเทื่อเดียวนะครับทีมงานเดินทางมาเกือบเบิดแล้ว นะครับทีมงาน เดินทางมาเกือบหมดครบทุกชีวิตแล้ว นะครับฉะนั้นฟ้าวมาเร็วๆแม่ มันสิเต็ม นะบรรยากาศดีดีคุณ บรรยากาศดีมากเลยพี่น้องเอามาตุ่มมาโฮมเดินน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกเดี๋ยวการเดินทางกวางขวางครับ นี่นะ บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้ว สนามดีมากเลยครับ
มันติดรถซ่านี่โอ้